สวัสดีครับอยู่ในเกม Brawl stars อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่า วันนี้ครับจะมาทำ quest อีกแล้วนะครับอ่า quest ของ Brawl stars มาเยอะมากนะครับอ่า การ การรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์มาเยอะๆด้วยนะครับ อ่า แจกของฟรี และดู quest quest เป็นเนิน อ๋อ อีเวนต์สวรรค์นรกหมดแล้วนะครับ อ่า และ การการรับชมเริ่มกันเลย ดู quest เป็นเนินครับ ดูก่อนดูก่อน โอ้เอา ลูกเป็นเนิน อ่า และ ดูแลและดูแลดูแลสุขภาพของทุกท่านด้วยนะครับ อ่า ถ้าดูแล้วก็เริ่มเลย จะได้ให้กำลังใจที่เราใจครับที่ต่อไป เออเออ เออเอ้ยเอ้ยแหละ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  มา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  เอ้ย เอ้ยเอ้ย ยาจัดการได้สามยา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 
No! Evolution!
เออ
Geology rocks!
ก็จะทำได้ เออ โอ้ เยอะจัง
Winning by a landslide!
เออยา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  ยาไม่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 วิ่ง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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ยมีเยอะคน นี้เยอะจัง โอ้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 
Bouldering boulders!
เออ ตอนเนี้ย
So much ignorance and so little time.
โอ้ย นี่ ทำ อีกห้ารอบนะครับ ไม่ใช่ เจ็ดรอบเลยเออ แล้วก็เริ่มเล
Let's uncover the mystery of history!
ย ฟาร์มกล่องกล่องนู่นนี่กล่อง ขอฟาร์มกล่องนะครับ เออ เกมมากาผมก็ไม่เก่งอยู่แล้วครับ ตาย แพ้เลย มาเริ่มเริ่มมาหากอง โอ้ หายแล้ว แกะนิด อ๋อจะแกะดินได้ไหมอ๋อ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  นะอย่า เฮ้ยโอ้ โทรน้อยขอบคุณ ขอรักคิวละรักคิวรักคิวอ่า จะไปเรียบร้อย โอ้มา โน่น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 เออ
Will you learn? High doubtful.
เย่
By
โอ้ได้ไร โอ้ยเอพีเอามาทำไม โอ้อีกนานจะได้ตัวละครนะครับ ก็เปิดของฟรี วี นี่มั่ง อุ้ยก็จะห้าสิบแล้วครับ อ่า มาเริ่มทำ quest อีก ครั้งหนึ่ง quest นี้ ออกไปเนี่ย ดูก่อนถือเท่าไหร่แล้วหกเอง ก็ไม่เป็นไร เนี่ยเนี่ย ไป ครับต่อ
Your best is so much ignorance. So little time.
ทำเนินตรงนี้
Pedals to the metal.
เริ่มเลย เริ่มเลยผ้าแกงปากหินโยนโอเค เริ่มกันเลย ถ้าอยากได้เข้ามาได้เลยนะครับ ในเกมบากา ถ้าเยถ้าอีเวนต์มาแรกก็เล่นเลยนะครับ โอ้ย อ๋อตัวนี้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  บอกบอกมาแล้วครับ อ่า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  โอเคครับมี ช่องเอ่ออ่าเดี๋ยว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 อ่า และที่สองคนนะครับ ราคาทั้งหมดเลย โอ้ยเจอแล้ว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  อ่า อ่าฮะ และอีกคนสุดท้ายแล้วครับผม เริ่มเลยมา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  มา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 อ่าชนะแล้ว เร็วมาก โอ้ เร็วมาก ได้ ได้ราคาหัว ไม่ได้นาย สุ่ม ก่อนใน อีก อีก ห้ารอบนะครับอ่า โอ้ ก็ดีๆสามสองหนึ่งเริ่ม เอาเลย ต้องระวังระวังด้วยครับ เหมือนนู่น นี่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  โอ้โอ้โอ้ นู่นนี่เองนู่นนี่เองเกือบตายอ่ะ เกือบตายแมว ไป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  ไม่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  มองเขียวมา เฮ้ย เขาก็ก้าวนะ เออ เรียบแล้ว อ่ะเรียบร้อย
Very nice, everyone.
อ่ะ โอ้มาแล้วนิกา ตัวเก่ง อ่ะโดนได้ไง โดนได้ไง อ่ะ ได้ทรงหมีอ่ะ นิก้า ฮะราชินิก้าได้ทรงหมีอ่ะ ฮะ ฮะ ไปไหน ก่อนชนะตลอดเหรอ ก็เรื่องจริงครับ หน่วยหน่วยนะเออนี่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 อ่ะ ชนะเลย เดี๋ยวมา โอ้ ก็อีกหน่อยอีกหน่อยจะได้ถูกตัวละครแล้วครับ อีก อีก อีกสี่ครั้งนะครับ อ่าเริ่ม โอ้ กินนี่มา สามสองหนึ่งเริ่มเลยครับ เริ่ม อ่าเริ่มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวัง ระวังพวกเราจะได้ได้นะครับ โอ้ยตัวนี้เหรอ เออเออเออ ไม่ไหนมามามาเฮ้ยไม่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 มีวันแพ้นายไม่มีวันแพ้นาย อ่ะโดนเลยโดนโดนโดน อ่ะตอนนี้ มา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  มากลางนายกลางกลางนาย อ่า อ่า นั่นนะไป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 อ่า
Very nice, everyone.
ไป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 อ่าไม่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 
One way ticket to victory!
อ่า มานี่อยู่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 นี่อ่ะหนีไปไหนนายอ่ะนายอย่าหนี
Me as a victim.
นายอย่าหนีอ่า
Very nice, everyone.
อีกคนหนึ่งนะครับ
Up to fuel.
โอ้เล่นรถเร็วมากโอ้เมื่อใครชนะผมได้กับมือโอ้คิวสามแพ้สามได้แล้วช่วยเรา สุ่มห้าบาทโอ้ยดีใจมากโอ้ได้สองร้อยดีดีดีก็คุณครับดวงกันได้ผมโชว์ไปได้เป็นไรเหรอเออนั้นก็คลิปนี้นะครับขอจบไปคลิปเท่านี้ครับจะเดี๋ยวคลิปหน้าทำเควสก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดตามกดกระดิ่งและคอมเมนต์มาเยอะๆด้วยครับสวัสดีสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า。